ด่าใครก็ด่าได้แต่มาด่ากูป๊อตเนี่ยกูไม่ยอม
ต้องแบบ
ฮะ เฮ้ยอ้า อ้าก็อ้า
เอ้ยหลายซ่านั่นอย่าไปมาเด้าตูดกูอยู่อีบ้า แล้วตามกูเลยแล้วตามกูเลยแล้ว
ห่วยเอ้ย ด่าใครก็ด่าได้แต่มาด่ากูป๊อตเนี่ยกูไม่ยอม
ต้องแบบนี้ดิตี๋คนดูจะได้รักไม่ใช่คนปากแรปแหละอยากจะเสนอหน้ามาไม่พูดคำหยาบแหมแหมแหมแต่คนดูรักตี๋สมาคมคนรักนมสู้สู้เล่นเกมผีแค่เสียงเพลงก็ฉี่แทบแตกละเต่าเอ้ย
เอ้าโอ้โหลืมมันก็ไม่ได้น่ากลัวไอ้เหี้ยอะไรนี่หว่า โอ้ห่วยก็นึกว่าจะน่ากลัวเป็นแค่หน้าปก มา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  single player ดิ อะไรเนี่ย Ominous Steamboat เราจะเล่นด่านอะไรนะ ฟีดมีพีท ฮะ เซเว่น Night Shift on route ปะ เรื่องราวนี้เกิดขึ้นย้อนกลับไปในปี หนึ่งเก้าเก้าแปด ณ ร้านค้าแห่งหนึ่งที่อยู่นอกชานนอกเมือง กูอ่านไม่ทัน คุย Roblox กูบอกตรงๆนะ ทำให้กูกลัวเนี่ยเป็นเรื่องที่ยากมาก ปัญญาอ่อน ก็แค่อยู่เป็นพนักงานในร้าน เป็นพนักงานในร้านมันจะไปยากอะไรวะ ใครกลัวกับเกม Roblox นี่กูขอร้องเลยนะ ควรไปสแกนสมองหน่อยนะ โอ้โห โอ้ วันนี้ I hope the will feel buyer didn't get enough sleep. ขอให้มีลูกค้าได้ I wonder what happened no had work at night. Clean up the store ทำความสะอาดร้าน โอ้โห มึงปิดก่อนไหมเนี่ย Read this Always check the camera keep the door closed. Check the camera keep the door closed. มันเงียบจังวะ แป๊บนึงนะกูเปิดก่อนไหม เงียบมากเลยวะ คาเมล่าอยู่ไหนวะ เราดูกล้องยังไงอ่ะ อุ้ยขนลุก ไม่เป็นไร นี่คือ Roblox เฮ้ย ทุกคน ไม่เล่นได้ไหม ใจไม่ดีเลยว่ะ ใจไม่ดีเลยว่ะ เอ้าไอ้ที่ทำไมตรงนั้นมีเลอะด้วยอ่ะ ข่วย คือ คือ ตามหนัง ตามหนัง คือประตูเชี่ยเนี่ย คือ กูไม่เปิดได้ไหมเนี่ย ข่วยมันจะเป็นต้องเปิดอีก เออแค่นั้นแหละไอ้เหี้ยไม่ต้องเปิด Take out the trash เก็บขยะ ขยะว้าย โข่วย กูว่า กูว่า เอาทิ้งที่ไหนอะ เฮ้ย นี่จบ ชิปฮะ ได้ยินเสียงอะไรข้างหูขวาปะ เหมือนตัวอะไรมันกำลังแหวกหญ้าอยู่อะ มีรถมา Help Help me อุ้ย ใครอ่ะ อุ้ยมีคนมา Hello Hello sir Welcome Have room have condom have Wi-Fi free room free condom free breakfast
กวางขาวอยู่กลางเขาไปกลางเขากวางขาวเดินมา
คุณบิวมิกครับรีซับมาสี่เดือนแล้วครับเจริญสุขเจริญสุขครับอายุมากกว่ายืนครับร่ำรวยทองนะครับขอบคุณมากครับแล้วผม ทำอะไรวะ ดูหน้าไม่น่า ไม่น่ามีตังค์อ่ะ เดี๋ยวอย่านะอย่านะ ฮะ We only take this โอเค Wait a minute นะ You on โอเค สิบเจ็ดจุดสามนะ โอ้ย forgot my wallet I can pay later พ่อมึงอะ Pay later เหี้ยอะไรมันก็ต้องไม่ให้ปะวะ ของซื้อของขายนะไอ้สัตว์ ไม่มีตังค์แล้วก็มาทำไมอ่ะ เฮ้ยมึงอย่าเพิ่งไปดีกว่ามึงอยู่กับกูก่อนเฮ้ย เอ้ยโอ้โหไอ้เหี้ยลืม มีแบ็คอยู่ยังรู้สึกดีกว่าอยู่คนเดียวไอ้สัตว์ Way out the product เย็ดแม่ ข่วยงานเยอะชิบหายมึงไม่ทำเองวะไอ้สัตว์ ไม่ให้จัดของเฉยเหรอ โอ้กูว่าแล้วไอ้เหี้ย นิดอะไรอ่ะ ไม่ใช่นี่ ให้กูทำอะไรอ่ะ You need to pick up the product from the warehouse warehouse อยู่ไหนวะ อุ้ยได้ไม่ผ่านอ่ะอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกทุกคนขอ เปลี่ยนเกมนะเปลี่ยนเกมนะอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกไม่รู้ว่าต้องทำอะไรต่อ ออกออกออกนะออกนะออกนะ ไม่เป็นอ่ะ ไม่รู้ว่าต้องทำอะไรต่อ อ่านภาษาอังกฤษไม่ออก พ่อมึงหยิบทีละชิ้นกูถามจริง ไอ้เหี้ย คุยเหอะ คุยไม่ไหวว่ะทุกคนจริงๆเว้ย ฮะ เฮ้ยอ้าอ้ากว่าอ้า อะไรอ่ะ ลูกค้าไอ้เหี้ยอะไรไอ้สัตว์อยู่เต็มหน้าร้านเลย ไอ้เหี้ย